สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มาต่อเป็น EP ที่เจ็ดนะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะวันนี้แอดมินจะถือโอกาสเก็บบรรยากาศก็พอนะคะเพราะว่าแอดมินจะไปธุระ จะไปเยี่ยมหลานนะคะทุกคนก็ออกจากถ่ายงานนี้ก็จะไปต่อ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษอันนี้ผ้าไหมอำเภอจอมพระนะคะทุกคน ก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ สวยๆเลย แวะชมผ้าไหมกันไป นะคะจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ ศูนย์แหล่งรวมผ้าไหมใหญ่เลยนะทุกคนสีเคมีสีธรรมชาติผ้าครามเนี่ย หลายๆมากสวยๆวันนี้มีดำทองก็มานะคะทุกคนเนี่ยหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อได้ทางเอ่อเพจ จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะทักทายน้องๆก่อนนันเสาร์สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะนี่นะคะศูนย์รวมผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดนี้สามารถทางเลือกทางเพจได้ฝั่งนี้จะเป็นสีเคมีสีธรรมชาตินะทุกคน สวยๆนะคะเนี่ย ขายอะไรราคาส่งน้องก็จะมีผ้าในงานแต่งผ้าเยอะเลยนะทุกคน ก็สามารถที่จะ ติดต่อทางเฟซ เฟซนะคะเฟซเฟซของน้องนะเฟซจุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะ สุรินทร์นะคะก็ติดต่อทางเฟซได้เลยหรือจะโทรเบอร์โทรได้นะ หยิบนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ดนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ล็อกศูนย์หนึ่งหกนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะจะอยู่ติดมุมฝั่งนี้เลยนะคะทุกคนนะคะเก็บบรรยากาศให้ชมภาพที่สวยนะคะของน้องไว้ไว้อาทิตย์หน้าเราจะมารีวิวในร้านนะคะอันนี้เก็บบรรยากาศให้ชมก่อนเพราะว่าแอดมินรีบที่จะไปตลาด ตลาดเออ จะไปเยี่ยมหลานนะคะทุกคนก็เลยต้อง หลบหน่อยต้องรีบหน่อยนะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมของน้องเอี้ยงวันดีกลุ่มผ้าไหมประยุกต์ศูนย์หนึ่งสี่สวัสดีจ้า จ้าน้องเอี้ยงเงียบบ่ลามือนี่ เรื่อยๆเงอนะคะ มากี่คนวันนี้
มากับลูกกับแฟนนี่แหละ
เออ เอี้ยงเขามีผ้ามีเสื้อด้วยใช่ไหมหรือยังไง อ่านะคะทุกคนอันนี้เป็นเป็นผ้าตำรับผ้า ยกดอกลีลาวดีนะคะทุกคนเป็น ของอำเภอชุมพลบุรีเนาะ อืมอืม นี่เป็นต้นตำรับนะคะ สวยนะคะทุกคนเนี่ย ก็แวะมาสนับสนุนกันนะคะสนับสนุนกันร้านผ้าไหมนะคะทุกคนไปละค่ะ วันนี้พี่รีบแน่สิพาเอาไปหาหลาน ทักทายนะคะสวัสดีค่ะตะนาวผ้าไหมนะคะจำหน่ายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ และก็ตลาดกินมอด้วยเนาะ อืม อันนี้นะคะทุกคนสีเคมีสีธรรมชาตินะคะได้ยังกินข้าวเนาะ สรุปข่าวเสาของเขาเอ็น ข้าวเช้านะคะขายดีมากนะ อ่ะลาไหลมาเทมาให้รวยๆเฮงๆ
จ้าขอบ
ค นะคะทุกคนจบปีใหม่แล้วหยิบลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลนำคะแนน เออนะคะ อย่างนี้ประมาณที่หนึ่งนะคะหยิบไปงวดละใบละใบไปทีละงวดเผื่อโชคดีนะ <laughs> อ่านะคะ เออ <laughs> อ่ะนะคะทุกคนไปเราไปต่อร้านแม่กิมหงวนกับพ่อสวัสดีค่ะหอยคือว่าอย่างใดมีแต่คนแต่กินเข่าวเทบานี้ โอ้ยเนาะ <laughs> กิมหงวนไหมไทยนะคะของคุณแม่จันศรีนินแก้วบ้านเลขที่สิบแปดหมู่สิบสองตำบลลำบวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะคะสามสองสองสองศูนย์นะคะก็ add ไลน์ของคุณแม่กิมหงวนได้ที่ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่แม่กิมหงวนไหมไทยนะคะทุกคนวางอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มาวันเดียวนะคะ ตลาดกินมอไม่ได้ไปนะคะทุกคนตลาดกินมอไม่ได้ไป นะคะเดี๋ยวนี้คุณตาคุณยายก็ อืมคุณตาคุณยายก็มานั่งขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ลูกสาวเราก็เป็นคู่เนาะคืนก็ว่าสิได้มาซอยค่ะพี่น้อง ติดงานก็บ่ได้มาแล้วเหลือแต่อาปอกให้แม่เลยเนาะ นะคะทุกคน กิมหงวนไหมไทยค่ะ ประกวดวันพ่อด้วยนะทุกคนเนาะ ค่ะ อืม อ่าหนูไปแล้วแม่หนูจะรีบไปหาหลานด้วยนะคะโอเคค่ะ <laughs> เยอะแยะเลยนะคะ โอเคอ่ะไป ล็อกศูนย์หกเจ็ดนะคะ คุณ กลุ่มวัดวิถีบ้านตะโตนะคะ นาง แม่ชมคงทรัพย์ตำบลพรหมเทพนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ผ้าไหมสวยงามของแม่โต บ้านพรหมเทพอำเภอท่าตูมนะคะ ไป อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมแม่สาวแม่สาวสวัสดีค่ะแม่ ค่ะผ้าไหมสวยๆของลายอัตลักษณ์แม่เสา อัตลักษณ์ไหมพื้นธรรมชาตินะคะทุกคนก็จะเป็นสีพื้นธรรมชาติ นะคะท่านสนใจก็อันนี้ด้วยนะคะของแม่เสา <coughs> นี่ลายดอกไม้ป่านี่ก็เป็นอัตลักษณ์ออกแบบของแม่เสาเองนะคะทุกคน ก็จะเป็นนุ่มที่ไม่เหมือนใครเป็นผ้ายกดอกลีลาวดีเป็นผ้ามะเขือเป็นผ้าพื้นนะทุกคนท่านอยากได้นะเพราะแม่จะ นิ่มพลิ้วเลยนะคะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้ผ้าไหมแม่สาวอำเภอศรีขอรภูมินะคะจุดนี้นะคะไปนี้ก็ยาวต่อไปเลยนะคะล็อกศูนย์ห้าสองคุณสังวานนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายดีขายดีเด้อขายดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะคุณสังวานนะคะล็อกศูนย์ห้าสองตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะมีเป็นล็อกเป็นล็อกท่านสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ อืมเลือกกันได้เลยนะวันนี้แอดมินจะถ่ายรอบยาวเพราะว่าจะไปธุระด้วยก็เลยเร่งๆนิดนึงอ่ะงานอาจจะออกมาค่อนข้างที่จะหยาบนะคะ ค่อนข้างที่จะหยาบ นะคะ โอเคนะคะไป เดี๋ยวเราไปต่อนะไปเลยด้วยจ้ะ นะคะพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะ อันนี้มาเพื่อผู้ใหญ่ก็ตรงจุดนี้นะ นี่ อันนี้พิมพ์ทองผ้าไทยก็จะอยู่มุมนี้นะคะ พิมพ์ทองผ้าใจไทยศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก เก้า สอง สี่ น้องพิมพ์สวัสดีจ้า อ่าอันนี้ก็พิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะท่านสามารถมาเลือกได้นะคะหรือว่าแวะธรรมดาอยากไปคุยกันที่ร้านก็ เออตรงข้ามโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะร้านเล็กๆนะคะแต่ใหญ่นะมองดูเล็กๆแต่ก็ใหญ่นะคะทุกคนอยู่เอ่อข้างโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะ ก็สามารถที่จะไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยแอดมินเก็บบรรยากาศให้ชมกันสักแปดนาที นะคะบรรยากาศตลาดผ้าไหมเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเร่งรีบนิดหนึ่งนะคะ ก็จะไปเยี่ยมหลานด้วยก็เลย เก็บ ถ่ายชมบรรยากาศให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
แฟนเพจทุกท่านนะคะค่ะก็ค่ะไปเรื่อยๆ
อืม นะคะ
ค่ะได้เรื่อยๆชมก่อนนะคะ
ได้เรื่อยๆเนาะก็คือ อืมตอนนี้ของผู้ใหญ่ก็วันนี้ อาทิตย์ที่แล้วไม่อยู่เนาะ
ค่ะ
อืมก็ท่านสามารถที่จะมาทักทายสอบถามเรื่องผ้าไหมเออหรือว่าจะสั่งได้จาก เอ่อท่านผู้ใหญ่ได้นะคะทุกคนก็หัวหน้าชุมชนของเรานะคะและจะขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์และก็ตลาดกรีนมอลล์นะคะทุกคนก็สอยสองวันเลยนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตลาดใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์และก็ ตลาดกรีนมอลล์ก็จะมีกลุ่มผ้าไหม เหมือนกันนะคะทุกคนให้กับตัวเลือกมากมายนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ